ค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะเด้อมื้อนี้พาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เมนูแบบอีสานอีสานเลย ลาบเนื้อซกเล็กบ่ ซกเล็กบ่
เล็กต้มพร้อมต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องในก็ซกเล็ก แบบลาวๆเฮาอีสานบ้านเฮา
เพียต้องอู้ก่อนอู้ใส่หยังอยู่บ่ยายแดง
บ่ มีแต่ไข่มีใบมะกรูดกับใส่ให้มันหอม
ตะไคร้เอาออกเบิดแล้วแต่มันใส่ถุงเบิดแล้ว ตะไคร้ใส่ Okay.
ไข่ไข่กับ
Yeah. เพียอู้เพีย
เพีย
อู้ให้มันสุก
เมนูหนึงค่ะ
ตำบักพริกสุกใส่ปลาใส่ละ
ยำไข่เยี่ยวม้า อันนี้แม่กับ คุณสามีเข้าครัว เราก็เป็นมือกล้องนะคะ
Okay.
เดี๋ยวมาใส่มันลงไปไป ต้มทิมไปมันเปื่อย อืมอืมอู้เพีย
มะนาวนะคะ
เจ็บนี่ เอาบ่ค่อยมีน้ำ บ่เผ็ด บ่เผ็ดแล้วมันขิว
อันนี้ปอกไข่เยี่ยวมาแบบ ปอกไข่เยี่ยวม้า
Okay.
ดี
มักไว้
มักไว้ก่อน
ยังคือตรง
มักอันนี้เนื้อมันแข็งเด้มันหยังจังบ่แล้ว
ให้มัน
ให้มันเข้าเครื่องไอ้เนื้อมันเขียน
ให้มันแข็งมันเข้าเครื่องแข็งแปลว่าให้มันเข้าเครื่องหรือจังได
มันแข็งให้เนื้อให้เนื้อมันแข็งเนื้อมันสิบ่แล้ว
แข็งให้มันแข็งบ่ให้มันเหลว ใส่ สองทัพพี สองทัพพี
ใส่
แมงจีซอนแมงจีซอน
ไข่ ไข่หลังบ่ลง
แมงจีซอนแม่นบ่แมงจีซอนอันแสงเข็ด มีเกล็ดหิมะด้วย
ตัวยังหน่อยที่บ่เที่ยว
Okay.
ไว้ลาบสุก
ตั้งหนัก ปิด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 
ได้ที่แล้วด้วยค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วเฮาหมักไว้เนาะ
หลังจากรวดแล้วเลยครับบัดนี้ รวดสุกแล้วก็มาปรุงกัน อันนี้เพิ่นบ่ใส่ชูรส ก็ข้ามไป ซิมวะน้ำรวดน้ำหยังมันคือบ่
เฮาเฮ็ดสูตรที่เฮาอยากกินเด้อค่ะ
อืม
<laughs> สูตรเฮากิน
แล้วก็
<laughs>
อ่า
รสชาติรสชาติ
ชูรสบ่ใส่น้ำปลา
ปักนาวปักนาว
ใส่หน่อยใส่หน่อย นี่เนาะ
อ่าสะระแหน่ค่ะสะระแหน่
หอมแดง
หอมแดง
หอมเปีย
ผักชีฝรั่งหอมเปรย์นะคะ ลาบสุกนะคะเด้อค่ะ
ลาบสุก ลาบสุกของเจ้าของช่องและก็ลาบสุกของลูกสาวเจ้าของช่อง
<laughs>
รอไปให้เย็น
เอา หอมใหญ่ใส่ไปโออีก เสร็จแล้วค่ะอีกเมนูหนึ่ง ยำไข่เยี่ยวม้านะคะเถินแท้ ลาบ เนื้อ
ซกเล็ก วัว
หรือก็เอิ่นว่า
ได้มาแล้วคุย
อร่อยไหมลูก ไหนอร่อยไหมครับ โอ้โห
อ่ะกลับมาไหน
ตาหวานตาหวานตาหวาน
ตัวมันอ่อน
มากินข้าวได้พี่น้องเลย
เอ็นกับกำลังเปื่อย
พร้อมหน้าพร้อมตากัน เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแก้มใสกินอะไรคะอาทักทายเพื่อนๆหน่อยลูก
ลาบสุก
ลาบ ลาบเนื้อ
ลาบสูตรเด็กไม่พริกไม่ผัก
อืม ย่าทักทายหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้กินซกเล็กค่ะ
<laughs> กินซกเล็กเลย
ลาบเนื้อ
ซกเล็กลาบเนื้อ
ขมขม
โอ้ย ผมอำลำเนี่ย
ผมเอาลำ
ใส่เพียพร้อม
สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแยกมีมีอย่างละสองอย่างละสอง
เป็นใส่เพีย
<laughs>
อันนี้ก็ยำไข่เยี่ยวมา
Okay.
ข้าวกันอยู่หาอะไร
นะ
หาอย่างน้อ
เอาหาอะไรกันอยู่
โอ้โอ้โอ้ย
สดน้ำแซ่บด้วยน้ำยำ อืม
เอาไปเอาไป